โทดิน โทน้ำโทเดือนและดาว อะไร เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เผ่าพันธุ์ใหม่เหรอ What ใครจะไปรู้ว่าน้องว่ายน้ำได้ เอาว่ะ เดี๋ยวเอาไปไหนละเอาวิ่งวิ่งอย่างไวเลยทีนี้ เอาไปไหนอะน้อง เอาดำน้ำไปแล้วเอา What เอาเดี๋ยว ไปไหน มันโดนปลาคาร์ฟกินนะ เอาไปแล้ว เอาเกม โอ้ my god เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน มึนหัว แล้วก็มาทำไมวะเนี่ย เอาละครับผมก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะผมวันนี้ก็อยู่กับการผจญภัย ค่อยดูจิ๋วใน part ที่ 12 นะผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจสิ่งที่เรียกว่ารังปลวกนะผมซึ่งมันอยู่ข้างหน้าเรานี้ผู้ชมเห็นรูนี้ไหมครับรูอะ แล้วรู้จักรูนี้ไหม รูเยิบ Love you yeah โอ้โหบอกอายุจัดๆตอนนี้ก็เดินเข้ารูมาแบบว่าไม่สนอะไรเลยนะเนี่ย ซึ่งเหมือนว่าทางนี้น่าจะยังไม่ใช่ทางเข้านะครับผมแล้วรู้สึกแบบว่ามัน รกร้างแล้วแบบมีตะปูด้วยมีขนหญ้านะครับผมเอ้ยตรงนั้นมีแสงชมพูชมพูนิดหน่อย โอ้เราใส่แอนว่ะผมว่านะทางขึ้นมันอยู่ด้านบนนะทุกคน หลังจากวันนี้โอ้โห มีรอไซแอนอยู่ข้างหน้าเราแต่แบบว่ามีน้องตัวขาวๆว่า น้องตัวขาวๆเขาอาจจะไม่ทำอะไรต่อเราหรือเปล่าแต่วันนี้เดินใส่เลยเหรอน้องน้องจะเกินไปหรือเปล่า4ตัวพี่ก็ไม่กลัวนะครับตัวพี่ก็ไม่กลัวนะพอดีว่าแบบ ของพี่มันตึงมากๆอะบอกเลยแล้วพี่ก็เก็บซากน้องมาด้วยเพราะว่าช่วงนี้จำเป็นมากบอกเลยเหลือตัวหนึ่งอยู่ไหนฉันจะล้างเผ่าพันธุ์มันให้หมดเอ๊ะตรงนั้นตัวอะไร ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วยเลยคุณผู้ชมโอ้โหเฮลิคอปเตอร์ เต็มไปหมดเลยโอ้โหแล้วได้กินเราได้ไงก่อนแค่มองนิดหน่อยเองเราแค่มองนายนิดหน่อยเองโอ้โหมองไม่ได้เหรอ แล้วแบบว่าจังหวะนี้ไงเรียกพวกเหรอโอ้โหไม่กลัวนะบอกเลยไม่กลัวไม่กลัวนะลงมาคุยกันเดะเนี่ยก็มึนไปเดะ เห็นเพื่อนน็อกยังเห็นเพื่อนน็อกยังเห็นเพื่อนน็อกเห็นเพื่อนน็อกยังอ่ะเอามาให้หมดอ่ะเอามาให้หมดเอามาให้หมด มาให้หมด มาให้หมดนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ดูตูดแดงแป๊ดแล้วเห็นหน้าจอแดงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมใส่ การกลายพันธุ์นะครับผม รูนี้มีอะไรเอ่ยโอ้โหแม่งเต็มไปด้วยใยแมงมุมว่ะแล้วก็มีฟันว่ะมีฟันแล้วก็มีโลไซเอนว่ะโอ้โห จังหวะนี้ก็ทุบดิ ทุบไปเด้ทุบไปเด้แล้วก็ทุบไปอีกทีนึงโอเคผมว่าในนี้น่าจะไม่มีอะไรไปที่ต่อไปกัน ว่านะทางขึ้นมันต้องเป็นตรงนี้ว่ะโอ้โหแล้วคุณผู้ชมเห็นขาอะไรที่อยู่ตรงนั้นไหม เอาว่ะ ประตูเจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่แถวบ้านนี่เดินแบบยัวเยียยัวเยียแต่ไปหมดเลยแต่ว่านี่เรามาตีรังปลวกนะเนี่ยแล้วทำไม มันรวมพลอะไรเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ยแล้วแมงยุงนี่มันแบบว่าเยอะจริงๆเลยเนี่ยแล้วทำไมมันเยอะจังวะโอ้ยแล้วปวกว่ะ เอาว่าปวกว่ะปวกทำอะไรไม่รู้ขอตียุงก่อนละกัน เดี๋ยวน้องใจเย็นอย่าพึ่งขอแบบเซชีด เรียบร้อยครับทหารปวกนี่แน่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 อุ้ยคิดว่าเจ๋งเหรอคิดว่าเจ๋งคิดว่าเจ๋งเหรอ ดิ้นไปเดแต่แบบเห็นอะไรอยู่ด้านล่างไหมคุณผู้ชม นั่นมันโลไซแอนนี่นะ โลไซแอนโอ้ขอบคุณครับแล้วจังหวะนี้ก็ได้ยินว่ะเฮลิคอปเตอร์บินตามตูดว่ะ อุ้ยยังไม่ให้ขึ้นไปข้างบนก่อนเหรออุ้ยแล้วจิกกันทำไมมาดิเด มาดิอุ้ยตัวนั้นอุ้ยตัวนั้นตัวนี้มันดูดเลือดเราแบบตูดแดงเจ๋เลยว่ะตูดแดงแป๊ดตูดแดงแป๊ดละตูดแดงแป๊ดว่ะนี่ไงตูดแดงแป๊ดโอ้โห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 นี่ดูดเลือดแล้วเหรอมาเด ลงมาตูดแดงแป๊ดอ่ะเนี่ย มาเดมาเดลงมาลงมา นี่ไงบล็อกทันว่ะน้องลงมาลงมาเราตีไม่ถึงลงมา ลงมา ลงมา ลงมาลงมาลงมาดีๆนี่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 หรือต้องให้ใช้กำลังเน่าตายไปซะตรงนั้นแหละ ตรงนี้มีอะไรเอ่ยโอ้มีฟันทองแล้วก็มีน้องแมงมุมเดิน moonwalk อยู่ตรงนั้นแล้วหันหน้ามาทางเราทำไมตีฟันทองก่อนเลย เอาไม่แตก มาเด แมงมุมตรงนั้นน่ะ สักหน่อยปะล่ะสักหน่อยปะล่ะน้องเดิน moonwalk อยู่ตรงนี้มันแบบมันไม่เหนื่อยอะฮะแล้วดู อยากเห็นตามีกี่ตาวะ1 2 3 4 5 6 ตาหรือว่า7 8 ตาว่าทำอะไรแล้วทำไมจุ่มอยู่งั้นล่ะ เอ้าเป็นมิตรด้วยว่ะเฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นแมงมุมเป็นมิตรครั้งแรกว่ะ เฮ้ยอยู่ข้างหน้าแล้วไม่กัดเราอย่างนั้นเหรอวะโอ้โหเซฮาย เยี่ยมจริงๆไม่ทำอะไรเราด้วยแล้วงั้นเราแบบปล่อยผ่านแล้วกันฮันแน่ฮันแน่มีขู่เล็กน้อยโอเคไม่เป็นไรจังหวะนี้นะครับทางเข้ารังปลวกก็ได้อยู่ทางด้านหน้าเราแล้วก็มีเม็ดพริกเล็กน้อยอยู่ตรงนั้น ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่หรือว่าอาจจะจำเป็นแต่ว่าเราเข้าเนื้อเรื่องหลักกันดีกว่าโอ้ข้างหน้านั้นมีอะไรกันครับเนี่ยมีน้องปวกเดินมาแต่ไกลเลยครับจังหวะนี้เซชีสครับผมพนักงานปวกเหรอทำไมตัวเล็กจังโอ้โหตัวเล็กแล้วไงตัวเล็กก็กลับเป็นเหมือนกันนะน้องบอกนี่บอกเหรอน้องบอกเหรอ ก็ดิ้นไปเด ก็ดิ้นไปเด โอ้โหจังหวะนี้ทหารมาครับทหารปวกมาแล้วยังไงจังหวะนี้ยังไงโอ้โหมีขุดดินมา ขุดดินเหรอนี่แน่ขุดดินขุดดินจังหวะนี้ยังไงขุดดินอีกไหมโอ้โหขุดดินอีกก็ไม่เท่าไหร่วะก็ไม่เท่าไหร่วะก็แบบเหนื่อยก็แบบติดสโลติดหนืดโอ้ยทำไมตีวืด นี่แน่ ก็ไม่เท่าไหร่วะ โอ้โห ชิวบอกเลย ชิวขอฮิวเลือดแป๊บโอ้โหเยอะจัดที่ไหนละ2ตัวเอง มาเดพี่ไม่กันอะไรทั้งนั้นอ่ะพี่ยืนแทงกับน้องแบบเนี้ยไปเลยเดมาเด ไม่ต้องบงไม่ต้องบล็อกอะไรทั้งนั้นแหละจังหวะเนี้ยก็หวดเข้าไปหวดเข้าไป หวดเข้าไปปล่อยให้กันเลยพอดีแบบชุดพี่อัพมาเต็มจัดๆเดี๋ยวบอกเลยนะ น้องตีพี่ไม่เข้าหรอกว่ะแล้วก็นะเนี่ยมาเดพี่จะล้างเผ่าพันธุ์น้องโอ้โหชุดเดียวแตกว่ะโคตรแรงโอ้โห เยอะมากแต่ก็ไม่เท่าไหร่ว่ะเพราะเราตีชุดเดียวแตกหรือเปล่า อุ๊ยเมื่อกี้ใครพ่นใครพ่นน้ำใส่หน้าใครบางอาจพ่นน้ำใส่หน้าเรา เอาตัวใหญ่ก่อนเลยตัวใหญ่ก่อนเลยไปเดเชือดปวกให้ปวกดูมาเด มาเดมาเดมาเดใส่นัวมาเดโอ้โหมันฟุ้งว่ะมันฟุ้งแบบว่าฝุ่นมันเข้าตาที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเหนื่อยไงมันไม่ได้เข้าตาแต่มันเหนื่อยไง มันเหนื่อย มันเหนื่อยไง อย่าเดินหนีดิแล้วทำอะไรล่ะนะไปขู่กันเองทำไมนี่มาหาเราสิ มาหาเรามาหาเราโอ๊ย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 ไอตัวเล็กโอ๊ยไอตัวเล็กมันกระโดดเหรอตะเกียมันมีตัวไหนบางอาจกระโดดข้ามหัวผมวะใครบางอาจกระโดดข้ามหัวเราฮะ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 นี่ไงนี่ไงกำลังเผ่าพันธุ์ไปดิยังไม่หมดอีกเหรอมาดิมาดิพี่ได้ทั้งวันนะน้องแบบนี้ทั้งวันพี่ก็ไหวว่ะ ทั้งวันพี่ก็ไหวอะบอกเลยพี่ได้ทั้งวัน พี่ได้ทั้งวันบอกเลยโอ้โหจังหวะนี้ก็หน้าแดงครับผม จังหวะนี้หน้าแดงโอ้โหบังอาจพ่นน้ำไปเรา มันเลอะเทอะรู้ไหมมันเลอะเทอะปะโถ แล้วตรงนี้ก็แบบว่าได้ยืนชิวสักแป๊บหนึ่งก็หิวเลือดไปก่อนละกัน ผมว่านะผมไปทางนี้ก่อนดีกว่าว่ะ ทางนี้เอ๊ะไม่เอาดีกว่าผมว่านะผมไปทางนี้ก่อนดีกว่าว่ะ ทางนี้มันน่าแบบมันน่าจะเป็นทางออกนะผมว่า นั่นไงอุ้ยแล้วจู่ๆรอไซเอนก็เกิดต่อหน้าต่อตา บอกเลยผมว่ามันไม่น่าจะมีตัวไหนมาตีเราแล้วว่ะ เมื่อกี้มีทางด้านซ้ายแต่ตอนนี้น่าจะอยู่ด้านขวาเราแล้วก็เลี้ยวขวาไปแบบตึงๆแล้วตะปูมันก็เยอะจัดๆปูมันเยอะมาก แล้วข้างหน้านี้มีอะไร ข้างหน้านี้มีน้องปวกว่ะ น้องปวกอยากใส่เดี่ยวหรือเปล่าวะนี่มันไม่ใช่ใส่เดี่ยวนี่มันใส่สองแบบคูณสี่ ใส่2แบบคูณ4ก็เป็นเท่าไหร่เป็น8แต่ตะกี้มัน4ตัวมันก็ต้องเป็นใส่2คูณ2ดีวะอะไรวะเนี่ยจังหวะนี้คิดเลขก็มาวะ จังหวะนี้พูดมั่วครับผมบอกเลยพูดไปเรื่อยนี่แน่นี่แน่โอ้โหทำไมเรามันแบบ OP จัดจัด overpower ว่ะโอ้โหมาเด มาเดเอาเหนื่อยเหนื่อยเฉยยังไม่ได้ทำอะไรเหนื่อยแล้วกระโดดมานี่แน่เอ้าชิบหายกันผิดจังหวะไม่เป็นไรนี่ไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหตะกี้ว่ากะหล่อเท่ซะหน่อยมันไม่หล่อเท่เลยว่ะน้อง น้อง น้องทำพี่ไม่หล่อเท่เลยเกทำไปฉันดูเย่ข้างหน้านั้นมีอะไรวะนะ ผมว่าข้างหน้าก็จะเป็นทางออกว่ะแล้วทุกทางออกจะมีรอไซเอนอย่างนั้นเหรอวะ ขอแบบฟันธงฟันทองได้ไหมไปกลับไปตรงกลางกันเถอะ ไหนดูซิเอ้าน้องตัวนั้น ทำไม น้องเกิดมาทีไรน้องไปเดิน moonwalk อยู่ตรงนั้นตลอดเลยล่ะ เอาจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยอย่าพ่นน้ำใส่หน้าเรารู้ไหมมันสกปรกเลอะเถอะอย่ามาแตกใส่เราได้ปะล่ะอย่ามาแตกใส่เราเอ๊ะคำนี้ดูแบบเหม่งเหม่งไม่เป็นไรอุ้ยตรงนี้มีเห็ดว่ะ เห็ดปล่อยเยอะเห็ดปูยุยเห็ดปีเยอะอะไรวะเนี่ยเมื่อไหร่จะตีมัวแต่เล่นมุกอยู่นั่นแหละมาเดจังหวะนี้ยังไงชอบใส่นัวเหรอมาเดมาเดเราก็เก็บซากน้องไปแบบเยอะๆจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงจะกระโดดมาหรือเปล่าโอ้โหกันได้ครั้งแรกในชีวิตว่าตั้งแต่ลงมาตีรังปวก สุดยอด ไหนดูซิเห็ดปล่อยเห็ดปล่อยมีทางซ้ายกับทางขวางั้นไปทางขวากันแล้วกันแล้วตรงนี้ก็ มีอะไรไม่รู้เรืองแสงแล้วตรงนี้ก็ มีฟันว่ะโอ้โหเราก็ต้องถือค้อนอีกรอบนึงไง ก็ทุบไปเด ทุบไปเดทุบไปเดแล้วก็ทุบไปอีกรอบนึงเด จังหวะนี้หิวๆก็ กินได้เลยโอ้โหสุดยอด บุฟเฟ่จัดๆบอกเลยเอ้าเฮ้ยเราจะกินเราไม่ได้เก็บเอ้า น้องแสนต้องกินอันล่างวะโอ้โหกินอันใหญ่ไม่ได้ด้วยโอเคโอเคบุฟเฟ่กินเข้าไป กินระหว่างทางก็กิน กินเข้าไปพูดอย่างนี้ปวกก็สบายเลยเดมีบุฟเฟ่เห็ดเนี่ยโอ้โหสุดยอด เฮ้ย เฮ้ยน้องมา twerk อะไรตรงนี้ล่ะ <laughs> twerk ตูดเด้ง ตูดเด้งอยากจับตูดยังเลยฮะเนี่ยห่วงตูดเหรอเอาไปไหนเราอยู่นี่ โอ้โถถังกระมังซักคู่นี่ไงโอ้โหกันได้อีกแล้วว่ะ มาเดี๋ยวโอ้โหจังหวะนี้หน้าแดงครับ <sighs> หน้าแดงโอ้โห จังหวะนี้ชุดเดียวก็เตกเราจะแบบโหดเกินไปเปล่าวะ เราจะโหดเกินไปหรือเปล่า ขณะนั้นมีโอ้เห็นอะไรเขียวๆมาแต่ไกลว่ะจังหวะนี้ มันต้องเป็นนาฬิกาอาจจะเป็น ขี้เลื่อยอย่างนั้นเหรอวะนาฬิกาอะไรชื่อขี้เลื่อย จังหวะนี้ยังไงเราไปลุยในรูนี้เลยว่ะแบบมันแบบว่าโอ้โหมันกันเราไว้ไม่ให้เข้าว่ะคิดดู มันจะแบบว่าเถื่อนน่าดูหรือเปล่าแล้วก็เก็บเศษไม้ไปได้ผมขอแทะเศษไม้ก่อนแล้วกัน โอเคอ่ะแทะแบบพอควรเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อ จังหวะนี้มีแบบโอ้โหแสงไฟสีชมพูอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ แล้วข้างในนั้นมีอะไรโอ้โห เห็นอะไรตัวใหญ่ๆเบิ่มๆนั้นไหมคุณผู้ชม มันแบบโอ้โหราชาปลวกมันเบิ่มมากคุณผู้ชมผมบอกเลยมันเบิ่มมาก มันแบบมันโคตรจะเบิ่มเลยโอ้โหแล้วลูกน้องมาว่ะมาเด็เฮ้ยอย่าพ่นน้ำใส่หน้าเราเราบอกแล้วว่ามันสกปรก อย่าแตกใส่หน้าเราได้ไหม นี่แน่นี่แน่จังหวะนี้ยังไงโอ้โหจังหวะนี้น้องเดินมาว่ะน้องเดินมาว่ะหลบก่อนได้ปะล่ะหลบก่อนได้ปะล่ะมาเด้มาเด้มาเด้จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงปึ๊บหันหลังไว้ทางนี้ครับกดถ่ายรูปหนึ่งทีเดี๋ยวไม่มีรูปทำปกคลิป <laughs> โอ้โหน้องลอยพอดีเลยว่ะ
2,000 years later.
เซชีด แชะเรียบร้อยครับผมโอ้โห จังหวะนี้ยังไง มาเด้อุ้ยตรงนี้มีชิปว่ะตรงนี้มีชิปว่ะมาเด้มาเด้มาดิราชาปวดแล้วไงดูอุ้ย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 เดี๋ยวเอาตัวเต็กเอาตัวเต็กตัวเต็กอะไรเอาตัวเล็กก่อน ตัวเต็กตัวเต็กเอาตัวเต็กตัวเต็ก ตัวนี้ก็โดนหลบไปครับโอ้โหจูไปเด้ จูดิเราบอกว่าอะไรอย่าเตกใส่หน้าเราไม่ใช่เหรอเธอฮะฮะ อุ้ยอ๋อลอยไปเด้ อุ้ยลูกดิ้นลูกดิ้นแล้วนะอุ้ยอุ้ยโอ้โหถึงก็ต้องคุกเข่าให้เธอเลยเหรอเนี่ยมาดิมาดิมาดิเราเอาตัวเล็กก่อน ไอ้ตัวเล็กมาเดจังหวะนี้เรามา1-1กัน มาเลย มาเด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 มาทางนี้เดมาทางนี้เด มาเดมาดิแขนหรือเปล่าน้องๆตายแล้วอ่ะแบบแขนหรือเปล่าแขนหรือเปล่าแขนหรือเปล่าโอ้โห หลายชุดจัดๆแล้วตรงนี้มีชิปว่ะเก็บซิโอเคไหนดูข้างในนี้มีอะไรแล้วเมื่อไหร่หน้ามันจะหายแดงวะเนี่ยโอเคหายละ แต่มาดูทางนี้เซโอ้โห อันนี้ก็เต็มไปด้วยเห็ดแต่แบบว่าราชาปลวกทำอะไรเราไม่ได้เลยคุณผู้ชมบอกเลยโอ้ตึงจัดโอ้โหแล้วนี่มันเสียงอะไรกันได้ยินเสียงคนขู่ว่ะแต่ตัวอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าฟันทองว่ะคุณผู้ชม แล้วจังหวะนี้แล้วก็ทุบไปเด แล้วก็ อีกรอบหนึ่งเรียบร้อยว่ะฟันกาวน้ำนมจังหวะนี้ไงหมดดูจากทรงนะหมด ไม่ถึงหมดคอนเทนต์แล้วเนี่ยไม่มีอะไรทำละ เอาแล้วครับผมสำหรับ part นี้ก็ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายทุกคนไว้เจอกันใหม่สำหรับ part หน้านะผมเอาทุกคนนะผมจุ๊บจุ๊บ